ผมวันนี้เราจะมาเล่น map Scary Elevator กันอีกแล้ว หรือว่าเป็น map แบบ ลิฟต์อะ เออ เดี๋ยวเราไปเข้ากันเลย เฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่ เกือบตาย มาดิ มาดิเสื้อเขียว ตรงนั้นตรงนั้นมาแล้วมาแล้ว เออฆ่าฆ่าฆ่า ช่วยด้วยช่วยด้วย ว้าเออเออ นั่นไง มันไล่ตีเพื่อนอยู่ ไปเรามาหลบในลิฟต์ดีกว่า โอ้หน้ามัน โคตรน่ากลัวเลยอะไหนดูดิมันอยู่ไหน ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า เฮ้ย นายนายคนไทยเหรอ เฮ้ย เจอคนไทยด้วยเว้ย ดีดีดี โอ้มันก็ไล่ไม่หยุดเลยเนาะ ตีพี่อีกแล้วอะ โอเค จบ